ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 46 ตอน หลวงปู่สวงหยุดเวลาไม่ให้เกิดเรื่อง ตอนที่2หลวงปู่สวงมหามุนีเทพดาบส ผู้เปี่ยมไปด้วยจิตเมตตา จึงเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาเนิ่นนานหลายสิบปี ถึงแม้ว่าเราจะมองหลวงปู่เป็นพระ เป็นฤาษีดาบส หรือบางครั้งแต่งเป็นคนธรรมดาสามัญ แต่ทั้งหมดแล้ว นั่นคือปริศนาธรรมของหลวงปู่ ซึ่งแล้วแต่ท่านจะตีความ แต่ผลสุดท้าย เราท่านจะได้รับความช่วยเหลือจาก หลวงปู่สวงพระผู้มีแต่ให้
ผมก็บนอ่ะ ว่าถ้าผ่านไปด้วยดีน่ะไม่มีความผิดหรือว่าไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องเงินทองอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้อง อะไรเนี่ย ก็ผมก็จะมาเช่าบูชา รูปหล่อลอยองค์ หนึ่งองค์แล้วก็เหรียญนี่อีกหนึ่งเหรียญผมก็ บอกกับหลวงปู่อย่างเนี้ย ขอย้อนไปอีกนิดนะครับย้อนเมื่อสักครู่ว่า
ครับครับ
มันมีหน่วยงานที่
มา
มาตรวจสอบที่ว่าเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วผมก็ไปหาอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขาเป็นผู้เขียนระเบียบในเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ระดับกระทรวงนะครับระดับกรมครับอยู่ที่กรุงเทพผมก็ไปหาเขาที่กรมเลยไปปรึกษาเขาว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผิดมากน้อยแค่ไหนเขาก็บอกผิดครับ
อืม อืม
ทั้งสองหน่วยงานนี่บอกผิด
อืม
<laughs> คือหน่วยงานที่ผมไปที่กรมเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะชี้ขาดเลยว่า จะหาทางออกให้ได้แล้วก็จะชี้ขาดว่ามันต้องทำยังไงแล้วมันจบอยู่ที่เขาถ้าเขาชี้มายังไงก็ต้องอย่างนั้นผมก็ไปทีนี้เขาบอกเอาละ
อืม
ยังไงก็ตามให้ทำหนังสือมานะทำหนังสือขอผ่อนผัน อะไรอย่างนี้นะครับหารือมาว่ามันผิดมากผิดน้อยเราจะได้ตอบเป็น
อืม
หลักฐานไปให้เขาก็ว่าอย่างนี้แต่ที่เบื้องต้นเนี่ยคือผิดเลยแหละคุณผิดมากเลย
อืม อืมอืม <chuckles> แค่วันหน่อยไม่กี่วันนี่เราประกาศก่อนนี่เราผิดเยอะเลยเหรอ
ครับ เขาว่าผิดในที่ทางคุยกับเขาน่ะนะแต่ทีนี้สองหน่วยงานเลยชี้มาตรงกันว่าผิดผมก็ยิ่งเครียดใช่ไหมก็เนี่ยเป็นเหตุที่ผมต้องมาหาหลวงปู่ อันเนี้ยโอเคทีนี้ผมก็บนหลวงปู่อย่างที่ว่า พอบน แล้วก็ช่วงประมาณสิงหาหรือกันยาจำเดือนไม่ได้อยู่ราวๆนั้นเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ทางหน่วยงานผู้ตรวจสอบก็ส่งเจ้าหน้าที่มา3 คนนะมาสอบสวนนะครับ มาสอบสวนเสร็จก็ปรากฏว่าผู้ที่มาสอบสวนเนี่ยสอบไปสอบมาคุยกันเนี่ยก็ แล้วผมรู้สึกสบายใจขึ้นมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก มาดูแล้วผิด
อืม
เพียงเล็กน้อย
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทุจริตเขาก็ว่าอย่างนี้ ไม่ได้มีความเสียหายกับ ทางราชการ
อืม
ใดๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเขาก็จะทำเรื่องไปเสนอผู้บังคับบัญชาให้สั่งการมาอีกทีหนึ่งเขาจะสั่งตาม พวกผมไหมก็ไม่รู้แต่ว่าเขาจะสั่งมา แล้วอีกหน่วยงานที่อยู่กรุงเทพที่ผมไปหาเขาเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ทำหนังสือกลับมาอีกนะเป็นหน่วยงานที่สองเป็นหน่วยงานชี้ขาดเนี่ย
อืม
อันนี้หน่วยงานนี้ตอบมาทีนี้ผมยิ่งโล่งเลยเพราะว่าเขาบอกว่าบอกคล้ายๆกันครับเป็นความผิดที่เป็นขั้นตอนข้ามขั้นตอนเล็กน้อยไม่มีความผิดไม่มีความเสียหายนะครับก็คือเอาตัว
อืม
นี้เป็นหน่วยงานที่ระดับกรมแจ้งมาก็จบแล้วนะครับผมก็สบายใจเลย
อืม
ผมนี่เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะ
<chuckles>
ครับ
อืม แล้วได้กลับไปบอกปู่ยังไงฮะ
ก็ ผมก็กลับไปแก้บนนะครับ ไปแก้บนทีนี้ก็คือตอนแก้บนนี้ก็แปลกนะเพราะว่า ผมไม่มีเงินครับ คือไปผมรู้อยู่แล้วว่ารูปหล่อเนี่ยคือ20,000แล้วเหรียญเนี่ย12,000รวมแล้วก็ 32,000
อืม อืม
ผมเงินไม่พอนะผมเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับเงินเดือนก็น้อยๆนะ ทำยังไงเดี๋ยวนะไปกับภรรยาอีกครับปรากฏว่าคือวันนั้นผมมีเงินอยู่20,000 26,000 27,000ประมาณเนี้ย มันไม่ถึง23,200ไม่ถึง
ครับ
แต่พอไปปรากฏว่า รูปหล่อลอยองค์เนี่ยจากที่เคยดูคราวก่อนคราวที่ไปบนน่ะ20,000เนี่ย เหลือ 14,000ราคาเขียนไว้ 14,000อ้าวก็ถูกลงมาตั้งเท่าไหร่ 6,000 นะครับเอาอย่างนี้ เงินพอ ถ้าอย่างนี้พอ
อืม
ผมก็เลยเช่าบูชามาทั้งได้ทั้งเหรียญแล้วก็ทั้งรูปหล่อแต่ว่าก็พอดีหมดเงินพอดีนะครับ
เหรอ อืม
ครับแต่ก็เอาไม่เป็นไรเดือนนี้ <laughs> จะเอาอะไรกินก็คิด ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
<chuckles> พูดไปแล้ว
ยังไงล่ะคือ ถ้าพูดไว้แล้วต้องทำตามมันผิดคำพูดไม่ได้เพราะผม่
อืมใชๆๆ
รักษาคำพูดอยู่แล้วนะ
หลวงปู่นี่ไม่ได้เลย
ยิ่งกับหลวงปู่ใช่ยิ่งกับหลวงปู่เราผิดไม่ได้
อืม อืม
ตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอาแต่รูปหล่อองค์เดียวมาก่อนไหมแล้วค่อยไปเอาเหรียญอีกภายหลังไหมเพราะว่าถ้าเอามาทั้งสองเลยนี่เราไม่เหลือเงินใช้เลยนะกว่าเงินเดือนจะออกอะไรอย่างนี้
อืม
ก็คุยกันนะครับ
ครับ
มาคุยกัน แต่คุยไปคุยมาไอ เหรียญเนี่ยพอดี ตอนที่ไปบนอ่ะ เหรียญนี่เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญแล้วเขาบอกว่าถ้าจะเอารีบเอานะเขาบอกตอนนั้นนะ
ครับ
ผมก็บอกกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ รอลูกหน่อยนะลูกจะ
<chuckles>
มาเช่าเหรียญหลวงปู่เนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้จะได้มาตอนไหนแต่เอาตอนที่เรื่องราวมันจบ
อืม อืม
แล้วจะมาเอาจะช้าจะเร็วก็ยังไม่ทราบผมว่าอย่างนี้นะ
อืม
ผมบอกอย่างนี้ ทีนี้วันไปเอาจริงๆเนี่ยวันไปแก้บนจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเหรียญนั้นไปถามเขาเขาบอกว่าเหลืออยู่เหรียญเดียวพี่ก็บอกเนี่ย เอ้า คิดว่าโอ้ไม่เอาไม่ได้แล้วเพราะว่าเหมือนกับหลวงปู่รอเรานะเนี่ยเพราะเราบอกให้ท่านรอให้รอลูกหน่อยนะเพราะว่าเหลือน้อยอะนะเห
อืม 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 ใช่
ลืออยู่เหรียญเดียว
อืม
เนี่ยเป็นเหตุให้ตัดสินใจว่าต้องบูชามาทั้งสองวันนั้นถึงเงินจะ จำกัดแค่ไหนก็บูชามา
อืม โอ้
เราคือไปบนไว้หรือไปพูดไว้นี่มันต้องทำครับต้องทำตามพูด
ครับ ใช่ๆอืม
สำคัญมาก
แล้วพอเช่ามาแล้วไงดีแล้วไม่มีเงินใช้ทำไงอะ
ที่จริงผม ก็พอดีผมไปเยี่ยมไปกราบหลวงปู่นะผมก็ปักหมุดลงในเฟซอะว่าผมมากราบท่าน
อืม อืม
คราวนี้ก็น้องมันเห็น
อืม
น้อง ผม มันก็เลยถามว่าหลังมาไปทำไมอะไรยังไงก็บอกเนี่ยไปบูชาหลวงปู่ เขาก็ถามว่าเท่าไหร่แล้วนั่น
อืม
ก็รวมๆแล้วก็26,000นะ
อืม
องค์หนึ่งองค์ใหญ่14,000องค์เหรียญนี่12,000รวมแล้ว26,000เอาแล้วเหลือเงินใช้ไหมนะบอกไม่เหลือ
อืม เมื่อพี่ชายตอบน้องสาวว่าเงินไม่มีเหลือแล้วเพราะนำเงินไปเช่ารูปสักการะของปู่เพราะความศรัทธาและคำพูดที่ให้ไว้กับปู่ จากนั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมในคลิปหน้า ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเผยแผ่ในบารมีของหลวงปู่สวงให้เพื่อนๆในช่องท่องตำนานไปกับอริชัยได้รับชมและรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ